เข้าสู่การแข่งขัน PUBG Mobile ชิงแชมป์โลกวันสุดท้ายแล้วครับ วันที่ สี่ ครับ สาม วันผ่านมากับ สิบแปด แมตช์นะครับ คะแนนเนี่ยครับ RRQ Athena Thailand ครับนำเป็นอันดับหนึ่งอยู่ครับ ตามมาเป็นที่ สอง ตอนนี้ก็คือ Bigetron จากอินโดนีเซียครับ ห่างกับ RRQ เพียง สอง แต้มโคตรสูสีเลยนะครับ แล้วเกมต่อไปเป็นเกมที่ สิบเก้า แล้วครับ จะจบอย่างไรไปชมกันเลยครับ
โอ้แล้วด้านหน้าที่มันเป็นเซเนจี้ผู้ชมฮะแล้วดู
ครับ
เบียดเข้ามาตรงนี้โอ้โหผมบอกเลยวงขึ้นบนแน่นอนนะไป
อืม
ขวาสวินี่ไปหอกทะเล
อืม
นะครับ
อุ๊เรียกว่าจัดของหนักให้เลยอะ
เมื่อกี้ผมกระพริบตาแบบแบบเลือดแบบเลือดไปเข้าตาคุณผู้ชมอ่ะแต่ลากตาจะยูไฮมากดไม่ลงคุณผู้ชมครับเป็นอาร์คิวทีน่าแล้วมาขับผ่าลานนี้ผู้ชมครับโอ้โหเขายิงกันอยู่พระโดมและตีนายมาครึ่งหลอดตีนายตีนายโก้ซาก
เป้ง <chuckles> ก็ เออเอ้ย
โอ้โห
หลบหลังเนินทันครับ รอดตัวไปครับ
โอ้โหดูครับด้านบนผู้ชมครับ ไอ เอ็น ดี ก็รออยู่เอา อาร์ คิว ครับไปอยู่ตรงกลางระหว่าง ไอ เอ็น ดี กับ บี ดี อาร์ ผู้ชมครับ
โอ้ย ไม่แน่ใจว่า อาร์ คิว จะรู้หรือเปล่าครับว่ามีคนอยู่ด้านบนของเขาฮะ
โอ้โหวิกฤตจัดจัด
ซึ่ง ถ้าไม่รู้เนี่ย หลังพังนะครับ
ครับผม
อืม ต้องเล่นรอบคอบหน่อยครับ เออ แต่ไอช็อตเมื่อกี้นี่ จัดของหนักแบบคือลือกันเลยทีเดียว เอ็ม ยี่สิบสี่ฮะ
ครับผม
เข้าเบ้าหน้าฮะ นะ สเลเยอร์นั่นไงจนได้
โอ้ โหผมบอกผู้ชมครับจอดตรงนี้ผมบอกเลยนะมีกำหมัดแล้วดูครับสังหวังเทสครับรับบอสซ่าได้แล้วสเลเยอร์เกล็อกดีทูอีอยู่ตัดภาพมาสี่ศูนย์โอพีรถสะบัดครับเสียลงมามุมนี้สี่ศูนย์โอพี แกกำเนี่ยมาลานหลังหินมีทางฝั่ง ดี ทู อี แล้วมุมนี้ผู้ชมครับทางฝั่งสเลเยอร์ครับไปน็อก ดี ทู อี ได้โอ้โห double knock จากไอดีแล้วดูครับทำมาโถมเดือดจีได้ครับไปน็อกทางฝั่งตัวเอ็นแชได้เหมือนกัน
โอ้ ครับผม นะ ตอนนี้เออร์นี่ต้องดึง เวีย สิบเอ็ด ขึ้นมาก่อนนะ จี ทู อี ตอนนี้ยังน็อกอยู่ว่า จี ไนน์ ปาระเบิดยัดใส่แทรนส์ครับ
โอ้โหต้องเบรกเกมบุกของไอดีได้ทางฝั่งตัวจีนายดูครับเออร์นี่วิ่งออมข่าวมาแล้วเออร์นี่ลงชุดหนึ่งแล้วสี่ศูนย์โอพีเจ็บดังมีในอีกลูกหนึ่งเออร์นี่ขึ้นสะกบมาไม่ไหวครับโอ้โหล้มไปสามพังหรือเปล่าตรงนี้แล้วดูครับสี่ศูนย์โอพีขึ้นสะกบมาซ้ำดีทูอีออกเกมไปหนึ่ง
โอ้โห โอ้ สุดยอดแห่งความวิกฤตเลยครับ ตอนนี้ อาร์ คิว ยังดีสเปซขึ้นมาน็อกไปหนึ่งครับสแน็ค
ดับไปนอกจากจีนายแล้วมุมนี้เบียร์ครับไปนอกทางฝั่งสี่ศูนย์โอพีได้เป็นการสุดท้ายเหลือแค่หนึ่งสเลเยอร์เอาหรือเปล่าหลับมาก็มาสิวะบีสิบเอ็ดบอกแล้วดันเข้ามาผู้ชมครับมาด้วยความมั่นใจจากชัยนาท
เออ อืม
บีสิบเอ็ดด้านหลังเป็นสเลเยอร์แล้วโยนเนตมาจังหวะนี้บีสิบเอ็ดจะไงดีแล้วถอยมาจีนายโยนเนตสวนมาสเลเยอร์เอาไปครึ่งหลอดอีกลูกหนึ่งเบียร์รอจังหวะอยู่สเปย์มาไอดียังไม่จบยังเหนียวอยู่สุดท้ายเรียบร้อยก็ออกสิบหก
อืมน็อก เออ
แต่เสียไปสองผู้ชมครับสองกับสี่ตรงนี้โอ้โหแล้ววง ยังดีผู้ชมครับเดชะบุญวงใกล้จะปัญหาคือออปป้ามาแล้วจ้า
เออ มาแล้ว อู แล้ว แล้วเล่นอ้อมวงด้วยนะ เอ้ยมันเอาอ่ะ
โอ้โหออปป้าครับอ้อมมาบอกเลยว่าลายนี้เข้าตรงๆเจอแน่ๆกับทางฝั่งของตัวอาร์คิวแล้วซีเคบอกยอเจอก่อนมุมนี้ตัดภาพมาไอช็อตเกือบตายเหมือนกัน
<chuckles> โอ้ย
นี่นะ ซี ซี พี แล้วจะมา ซี ซี พี ครับไปน็อกพาดอกได้สุดท้าย
อ้าว เบียร์สิบเอ็ด โดนเก็บเลยฮะ เมกาสตาร์ออกไปเรียบร้อยครับผม
เมกาสตาร์ออกสิบห้ายงก็ อาร์ คิว จี ไนน์ ยังอยู่ชมครับ
อืม
แต่จะพอหรือเปล่าดูไอช็อตตรงนี้ไอช็อตเอาตัวอื่นก่อนพี่ขอแล้วกันไอช็อตแล้วดูเนี่ยลูกนี้จาก จี ไนน์
อืม จัดไป
เตะแล้ว เบ
เบิ่ม้เบิ่มอืม
งโอเคครับเหลือทางฝั่งของไอช็อตชมครับ จี ไนน์ ต้องใจเย็นๆผู้ชมครับตรงนี้
ครับ อ้าว สเกลครับ ไปน็อกมาพรานได้ครับ ยอนจุนเก็บยูไฮไปได้เรียบร้อยครับ
สวยครับขอบคุณมากขอบคุณมาก
<chuckles>
ยอดยุ่นขวาอีกก็ดึงขวาขวาภาษาเกาหลีพูดยังไงอ่ะตุ้มหมาโอเค
เออ
อ๋อคนยอดยุ่นขวา
<laughs>
โอ้ยจุนครับหันมามองอีกนิดเดียวจุน
สักทีเถอะว่าเออ
พี่ขอแล้วลักซี่ครับไปรับมาตินได้โอ้โหแล้วขึ้นสะกบมาซักซี่ตรงนี้เลือดมันขึ้นหน้าเจ็บเหมือนกันมุมนี้สุดท้ายมาติน
อุ๊ย
ด้านหลังมีก็ด่ารอเขาอยู่แล้วสเปรย์แบ็กเววันล้มไปหนึ่งคุณผู้ชมครับโอ้โหเอาจัดเหมือนเดิม
โอ้ เอาแหละต้อง set smoke ขึ้นมายังไงดีฮะไรเซน
ถูกต้องฮะ
นี่ฮะรอจังหวะอยู่ลักซี่แกก็เคาะอยู่ในแนวหลังแบบไม่พักเลยเพื่อที่จะกดดันฝั่งวอลดัสครับผม
ถูกต้องครับโอ้โหแล้วทางฝั่งของตัวฮวยก้าผู้ชมครับเกมนี้บล็อกเกมมิ่งส่งฮวยก้าลงมาแล้วมันก็บอยแกเลื่อนตกน้ำตายไปหนึ่งผู้ชมครับโอ้โหปลาวานเคยตื้นฮะ
<laughs> อันนี้น่าจะน่าจะต้องยอมครับ
เออ
นะแต่วอลดัสก็สามารถดึงเพื่อนกลับขึ้นมาได้ครับระหว่างนี้ลักซี่ก็หาเรื่องชาวบ้านก็ไม่ทั่วครับไอ้นี่ฮะยิงเทสไปครับนะออกไปอีกหนึ่ง
ครับ
squad ก็เซเนจี ก็พ่วงคะแนนคิวขึ้นมาได้หน่อยครับตอนนี้วอลดัสเองก็เรียบร้อยครับเซตสมง smoke ก็ด่านมาช่วยมาตินได้ครับ
ถูกต้องครับ แล้วยูเลรี่ครับไปเก็บจัมเปอร์เอาเกมไอช็อตครับไปเก็บจีนายจอกสิบสามโอ้โหออฟฟ้าไม่หันมามองผมเลย
โอ้ <laughs>
โอ้โหมีสักประมาณสักหกแต้มไหม
เออ
โอ้ตัวนี้ผมเลยว่า รีบแช่งผู้ชมครับ บี ที อาร์ นะฮะ
เอาเอาให้มันจบก่อน
บอกเกมมิ่งและ บี ที อาร์ เมื่อทันการครับครับไปยิงก็ด่าได้แล้วทางฝั่งตัวร็อกครับไปน็อกลูฟ่ามาขึ้นสกบจากลายเส้นครับเก็บก็ด่าออกจากเกม โอ้โหยังคงแสบอยู่เหมือนเดิมผู้ชมครับ บี ที อาร์ แล้วตัดภาพมาสเกลครับไปน็อกยูลารี่ได้เรียบร้อยแล้ว ซี ซี พี ไปน็อกคิวเหมา
เอา
โอ้โหแล้วสเกลครับเก็บลูฟ่าออกจากเกมตัดภาพมาเว็บครับไปน็อก เค โอ จี บอสซ่าแล้วดูครับ โอ้โห บี ที อาร์ แสบเหลือเกิน
โอ้แล้ว วี ที อาร์ ตอนนี้ครับ rotate แล้วเมื่อกี้โดนจ้วงมาครับนั่นไงชัดเจนนะอาร์มโจรจัดไปหนึ่งเป้งเต็มเต็มขมับและลักซี่โดน
ครับ
ซี ซี พีว่ะ
ออฟฟ้าของใจมากแล้วไอช็อตครับไปซ้ำนักซี่ออกเกมแล้วขึ้นสกบจากซีก็อตกดอยู่มุมนี้แล้ว บี ที อาร์ ออกสิบสองถือว่าดีเหมือนกันเพราะไม่มีแต้มคิว
<laughs> เออ
โอ้โหตัวนี้ครับเหลือบล็อกเกมนี่ผู้ชมครับบล็อกอยู่ไหน บล็อกอยู่ล่างขวาผู้ชมครับบอกเลยว่าวงทางเข้าสะดวกตรงนี้โจนาธานครับไปเก็บชาซินออกเกมเหมือนกัน
อืม
โอ้โหอยู่แล้วอัพเหลือแค่หนึ่งคนคือวินเทอร์ผู้ชมครับบล็อกเหลือสามปัญหาคือตรงนี้ครับบล็อกนี่นะฮะ
เอ้ย ผมขออย่างไงทีวันจัด ที เอส เอ็ม ให้หน่อย
ถูกต้องครับโอป้านิดนึงครับ
<laughs> ขอเลยนะ
โอ้โหแล้วสักเหมือนทางฝั่งตัวอะไรลองแล้วขึ้นมาสโคปมากดใส่ลุยนิดเดียวเหมือนกันครับลุยตรงนี้แล้วทางฝั่งเบรกครับไปน็อกมาวีได้โอ้โหบล็อกครับดุเหลือเกิน
โอ้
แล้วยอนจุนครับไปเก็บไอช็อตโอ้เก็บช้าไปนิดนึงพ่อ แล้วทีวันมิสไซครับไปเก็บคัสกอมกันแล้วโอ้โหเกมนี้ทีวันครับผู้ชมครับออนไฟเหลือเกิน
ครับผม
โอ้โหไอหนุ่มพลังกิมจิ
เออ
สี่ก่อน
นะทางฝั่งของเซเดนเองฮะต้องดึงเพื่อนขึ้นมาให้ได้ครับ
นี่ครับผู้ชมครับ แล้วโจนาธานครับไปเก็บวินเทอร์ครับอยู่อันดับอันดับสิบตรงนี้ผู้ชมฮะเอาละฮะ
อืม โอ้เคาะไม่พัก
อันดับหนึ่ง สอง สี่ออกไปแล้วผู้ชมตรงนี้แล้วยูโรแก๊งตามทันทีอันดับที่เก้าผู้ชมฮะแล้ว
อืม
ซี ซี พี ก็ทีวันตรงนี้ขึ้นเดินมาแล้วยังไงดีด้านหน้า ซี ซี พี มีทีเต็มซ้ายมือ
โอ้แต่เพโซนตัดหนักมากครับวิ่งก่อนวิ่งดิเอเออ เออต้อง first aid ครับระหว่างนี้ก็โดนยิงมาโดนระเบิดมาเต็มไปหมดเลยฮะ
ถูกต้องครับแล้วซีก็โดนเคาะเข้าสโมกตรงนี้อยู่แล้วต้องหลบปั๊มยาตรงนี้ก่อนแล้วดู จอนจุนย้อนจังหวะอยู่แล้วนี่วาตินครับไปน็อกบล็อกเบรกได้สวยพี่สวย
สวย
เอาอีกวาตินเพื่อชาติ
เออ จัดหน่อย
ถูกต้อง
นะ เอา placement ตัวเองขึ้นมานิดนึงฮะ
ต้องฮะ
โอ้แล้ว damage dealer นี่สเกล
โอ้โห
โอพี ให้เหอะ มันยิงไปทั่วเลยไอ้นี่
บอกเลยว่าขี่กันมา ซี ซี พี แล้วดูครับเนโยดันเข้าใส่ด้านหน้าเป็นทางฝั่งของตัวออปป้าสลังเฮทีมาแล้วกิวครับไปน็อกคอคอนเซปต์ได้ผู้ชมฮะ
เออ
โอ้โหแล้ว เนโยบอกยังยังรับกูแล้วตัวคูอาจวนครับไปคอโอปป้าลงไปหนึ่งขึ้นตะขบไปเซเดนลาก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 ตรงนี้โอ้โห
เอา
double knock ใส่แล้วเซเดนนอนกับมุมนี้โอ้ยไปเจองูแล้วจะมาอีกฝั่งหนึ่งครับวิรูครับ
โอ้ย
double knock ใส่บล็อกเกมมิ่งเหมือนกัน
ครับผม อาร์มโจนเก็บ ซี จี พี ไปได้ครับ
ต้องฮะ
โจนาธานตอนนี้น่าจะต้องเซตระบงระเบิดค้ำเพื่อนไว้หน่อยครับ
ต้องครับดีครับ double knock จากโทนาธานแล้วแต่ภาพมาบล็อกเกมมิ่งตรงนี้ครับเหลือแค่ทางฝั่งตัวหลุยกับตัวของฮวยก้าขึ้นตะขบจากมาวี่ก่อนที่หนึ่งมาถูแล้วโดนสวนกลับมาเจ็บเหมือนกันครับเจ็บเหลือเกิน
โอ้โห นะวาดายังอยู่ครับแต่ตอนนี้ Box Gaming ต้องโถมเข้ามาใน play zone เลยครับบูโซนไล่ด้านหลังเข้ามาครับ
ถูกต้องครับโอ้โหแล้วดูครับเนตลูกนี้จากวีลูเอาปาชิเข้าบ้านตัวเองครับโอ้โหเหลืออะไรครับเนี่ยเหลือเชื่อ
สวย สวยจริงๆ <laughs> สวยจริงๆ
เอาอีกลูกหนึ่งครับปาแก้เขิน
เออ
แล้ววีด บูหูไม่ถึงคุณผู้ชมฮะโอ้
ปวดหัว โอ้ย เอาแล้วโดนเฉยเลย
โอ้อาชมครับมาวี่ครับไปน็อกหลุยได้แล้วขึ้นตะกบมาตรงนี้ล่าสเปรย์ตามมาวีรูวีรูมุมนิดเดียว มันไม่เห็น โอ้โหแล้วสเกลครับไปน็อกเอาตอนหน้าผู้ชมฮะ
นะเรคครับผมแกเซตลูกเกลียงขึ้นไปด้านบนโดนเต็มเต็มหน้าสเกลฮะลงไปกินทางด้านพื้นเลยฮะ
ถูกต้องครับแล้วเบรกครับดันขึ้นมาตรงนี้แล้วดู
เอ้าอาร์มโจน เอ๊
สี่วันออกอันดับที่เจ็ดผู้ชมครับโอป้าไม่ไหวแล้วผู้ชมครับรับเยอะเหลือเกินแล้วเวลมอร์ดครับโดดมาวิ่งไปบุญมาอ้าวโหวาดาจบอันดับเจ็ด
โอ้ ครับ
แล้วเนตเข้าบ้านจากบล็อกเกมมิ่งผู้ชมครับยิ่งเล่นยิ่งได้ใจ
อืม
โอ้โหแล้วนี่ครับมันปาเด้งออกมาผู้ชมครับหวยก้า
ครับผม
ตัดสินใจเข้าบ้านแล้วหลุยครับบูตาเรียบร้อยแล้วมุมมาวิรูมุมนี้ โอ้โหสภาพ
โอ้ไม่น่าจะไหวหรือเปล่าครับตอนนี้ Box Gaming ก็ต้องวิ่งเข้ามาใน play zone และโดนยิงไล่เหมือนกันนะเบรกกับฮุยก้าตอนนี้ยังอยู่ฮะนะ
ครับ
Orange Rock เองฮะใช้ตำแหน่งที่สูงกว่ายิงกดดัน Box Gaming และสเกลโดดลงมาด้านล่างยังไงดีครับเจอตรงนี้แล้วโดนระเบิดดังเป้งจากฮิวก้าครับ
ด้วยบล็อกเกมมิ่งสุดท้ายตรงนี้มาวิ่งเข้าบ้านไปก่อนแล้วสุดท้ายสกาวมาปาดโอ้
เอ้ย
โหยังยิงชมฮะ อีกหนึ่งหน่อจากบล็อกเกมมิ่งครับไปใส
อืม
โอ้แล้วจับภาพมาสามจอที่เราคอยบล็อกเกมมิ่งออกอันดับหกผู้ชมฮะ โอ้โหมีสิทธิ์เบียดอยู่นะผู้ชมฮะบล็อกนี่ครับได้ไปเจ็ดแต้มผู้ชมฮะ
ครับผมนะดูต่อ ที เอส เอ็ม เค โอ จี ตอนนี้อยู่กันสามคนฮะ
ถูกต้องครับเอ๊ะถ้าดูจากตารางตรงนี้ทีมนี้แต้มเนี่ยผมว่า อาร์ คิว ยังนำอยู่นะเอาจริง
อืม
เพราะ บี ดี อาร์ ได้แค่สามนะครับ
ใช่ใช่
อยู่หรือว่าได้ห้าบล็อกเกมมิ่งได้เจ็ดแต่เราได้ห้าเหมือนกัน
ใช
เรายังคง่นำอยู่แต่นำนิดเดียวเหมือนเดิมผู้ชมฮะ
เนโยเองฮะก็ขยับมาเรื่อยครับตอนนี้ เค โอ จี ยังอยู่กันสามคนนะฮะ
ต้องครับ
ทีเอส เอ็ม อยู่กันสามครับก็มีตัวแจ้เอา
โอ้โหมีกันเป็น ซ้ายมือมีอีกสามคนครับ เอ็ม เจ มาจั่วมุมนี้แล้วดูครับโจนาธาน
โอ้โห
โอ้โหเนโยครับเป็นน็อกซุปได้แล้วด้านหน้ามีทางฝั่ง เอ็ม เจ ครับเออโจนาธานอามันกรโจนาธานแล้วเน็ตลูกนี้จะโจนาธาน
จัดไปหน่อย
หลังต้นไม้แล้วสเปรย์มาจากคอนเซปต์ลากลากเรียบร้อยคอนเซปต์เก็บ เอ็ม จี ออกเกมปัญหาคือด้านหลังเพื่อนยังน็อกอยู่สองคน
ครับผม
โจนาธานยังไม่รู้ว่าอีกฝั่งหนึ่งแต่แล้วคอนเซปต์ลากสเปรย์สเปรย์ตามคอนเซปต์เกือบเหมือนกัน โอ้แล้วนอนโล่งๆตรงนี้คอนเซปต์สวนกลับมาเนโยต้องนอนกันแล้วสุดท้ายครับคอนเซปต์ได้อีกหนึ่งมุมซ้ายอีกหนึ่งแล้วนอนอยู่สเปรย์ตามไม่ไหวครับโอ้โหเขาไปเจองูก่อน
เออ จัดไปสิวะ โอ้ย
โอ้โหทีเอ็มเอ็นดีตี้ผู้ชมครับ
ที เอส เอ็ม โอ้โหสามสิบสี่คะแนนฮะ
ครับ
อันดับที่สอง Orange Rock ครับสิบหกคะแนนนะ เค โอ จี ก็สิบหกคะแนนเหมือนกันฮะ
อืม
นะเซลนี่สิบสี่คะแนนครับ Reject Scarlet สิบสองคะแนนนะ ที วัน สิบเอ็ดคะแนน Waldus เก้าคะแนน Box Gaming แปดคะแนนฮะ
ครับ
นะ เท่ากับว่า ไออันดับหนึ่งอันดับสองก็ยังทิ้งห่างอยู่นะ อาร์ คิว กับ Box
เหมือนเดิมครับสี่
ขออภัยบิกตอนเออ
สี่แต้มตรงนี้ครับยังนำอยู่ถือว่ายังขี่ตรงนี้อยู่ผู้ชมฮะ
เออเออใช่ ใช่ฮะ นี่ฮะทางฝั่งของ RRQ อันดับเก้านะครับซี
ครับ
เค อันดับสิบครับยูรูอัพอันดับสิบเอ็ด บริกตอนอันดับสิบสองครับ ไอ เอ็น ดี อันดับสิบสามครับยูดูแก๊งอันดับสิบสี่เมกาสตาร์อันดับสิบห้าแล้วก็เซนจีอันดับสิบหกนั่นเองฮะ
ต้องครับโอ้โหบอกเลยว่ายังวางใจไม่ได้ผู้ชมครับตามกันหลัก
อืม
หลักหน่วยอย่างนี้ครับ
ใช่
สองแต้มสี่แต้มเนี่ยนะฮะ
ก็เอาใจช่วยแล้วกัน
โอ้โหลุ้นกันหนักๆ
เอาละครับ คะแนนรวม สิบเก้า เกมครับ RRQ Athena ครับก็ยังคงนำเป็นอันดับที่ หนึ่ง อยู่ครับ Bigetron ตามมาเป็นที่ สอง นะครับ ห่างกันเพียง สี่ คะแนนนะครับ ถือว่าไม่ขาดครับแล้วมาดูอันดับ สาม ครับ Box Gaming ครับ ก็คะแนนแตะมา สองร้อยสิบแปด ห่างกันนิดเดียวอีกนะครับ แล้วก็ยูเลเวลอัพอีกอันดับ สี่ สองร้อยสิบแปด เท่ากันนะครับ แล้วก็ Orange Rock นะครับจากอินเดียอีก สองร้อยสิบห้า นะครับ แล้วก็ที่ หก อีกนะครับ ที เอส เอ็ม นะครับนี่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด เกือบแตะ สองร้อย ครับ ถือว่ายังทันครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เนี่ย สามารถพลิกกันได้เลยครับ อันดับ เจ็ด ก็มีโอกาสพลิกนะ เพราะเหลืออีก ห้า เกมเลยนะครับอ่าโอเคครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเกมนี้ เดี๋ยวรอดูเกมที่ ยี่สิบ เกมหน้าครับ